ยกระดับการศึกษา พัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เน้นจัดการขยะจากต้นทาง เสริมสร้างคุณภาพชีวิตที่ดี มีส่วนร่วมในการพัฒนา ขอต้อนรับท่านเข้าสู่องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยส้ม องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยส้ม ได้รับการยกฐานะขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า มีพื้นที่ทั้งหมด หกสิบห้า ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สี่หมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่ ประกอบด้วย สิบเอ็ด หมู่บ้าน มีประชากรทั้งหมด หกพันแปดร้อยหกสิบแปด คน ปัจจุบันมีนางสุภาพร นนท์คำจันทร์ เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยส้ม นางบุญเรียงประสานพันธ์ เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยส้ม คนที่หนึ่ง และนายสุริเสนาราช เป็นรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยส้ม คนที่สอง จากการเติบโตทางเศรษฐกิจและค่านิยมการบริโภคที่เปลี่ยนไป ทำให้เกิดปริมาณขยะเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้น ซึ่งแบ่งเป็นขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกร้อยละหกสิบสี่ ขยะรีไซเคิลร้อยละสามสิบ ขยะทั่วไปที่ไม่สามารถใช้ประโยชน์ได้ร้อยละสาม และขยะอันตรายร้อยละสาม จากนโยบายของรัฐบาลที่กำหนดให้ปัญหาขยะมูลฝอยเป็นวาระแห่งชาตินั้น ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยได้มีการขับเคลื่อนจังหวัดสะอาด เพื่อเป็นการสนองนโยบายของรัฐบาล องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยส้ม ได้มีการจัดกิจกรรม Big Cleaning Day ขึ้น ซึ่งได้มุ่งเน้นในเรื่องความสะอาดและการบริหารจัดการขยะในครัวเรือน โดยมีเหตุจูงใจดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อดำเนินการจัดตั้งกองทุนขยะและก่อเกิดสวัสดิการในชุมชน สอง เพื่อคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทาง แยกตามประเภท สาม เพื่อป้องกันพาหะนำโรคและโรคระบาดต่างๆ สี่ เพื่อแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อม อันเนื่องมาจากผลกระทบจากการบริหารจัดการขยะ องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยส้มได้ตระหนักถึงความสำคัญของการบริหารจัดการขยะมูลฝอย เพื่อสนองตอบนโยบายประเทศไทยไร้ขยะ และนโยบายจังหวัดเลย ซึ่งเป็นจังหวัดที่สะอาดที่สุดในประเทศ ดังนี้ หนึ่ง รักษาความสะอาดและสร้างชุมชนให้น่าอยู่ โดยได้ดำเนินการประกวดหมู่บ้านตามโครงการห้วยส้มสวยห้วยส้มสุข เป็นประจำทุกปี จัดเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็ว จัดเก็บขยะบริเวณสองข้างทาง ตามถนนมณีวรรณสายหลักและสายรอง ในระดับหมู่บ้านมีการตัดหญ้าทำความสะอาดภายในหมู่บ้าน กำจัดแหล่งกำเนิดเพาะพันธุ์ลูกน้ำยุงลายเป็นประจำ ส่งเสริมการปลูกดอกไม้ ไม้ดอก ไม้ประดับ และพืชผักสวนครัวรั้วกินได้ บริเวณสองข้างทางให้สวยงาม สอง การสร้างวินัย ปลูกจิตสำนึกและบังคับใช้กฎหมาย ได้ดำเนินการโดยการประชุมประชาคมหมู่บ้านเพื่อรณรงค์ปลูกจิตสำนึก ขอความร่วมมือจากคนในชุมชนในการจัดการขยะและรักษาความสะอาด รณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนทิ้งขยะให้เป็นที่ไม่ทิ้งขยะลงถนน ปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกให้เด็กและเยาวชนในชุมชนเข้าร่วมกิจกรรมอย่างต่อเนื่อง สาม รณรงค์และคัดแยกขยะมูลฝอยที่แหล่งกำเนิดในครัวเรือน องค์การบริหารส่วนตำบลห้วยส้มได้รณรงค์ยึดหลักการให้พื้นที่ตำบลห้วยส้มเป็นพื้นที่ปราศจากถังขยะ ทำให้ในพื้นที่ตำบลห้วยส้มไม่มีขยะตกค้างสะสม หมดปัญหาขยะล้นเมือง ได้จัดกิจกรรมรณรงค์ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนลดปริมาณขยะโดยใช้หลัก สาม อาร์ และการจัดตั้งกองทุนขยะในตำบลภายใต้ชื่อกองทุนขยะพารวย ส่งเสริมให้ทุกครัวเรือนคัดแยกขยะที่สามารถขายได้มาจำหน่าย แล้วนำเงินส่วนหนึ่งมาสมทบกองทุนขยะ เพื่อนำเงินกองทุนมาจัดสวัสดิการในชุมชน ส่งเสริมการคัดแยกขยะที่เหมาะสมในครัวเรือน โดยเฉพาะขยะอินทรีย์หรือขยะเปียก ได้มีการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในตำบลห้วยส้ม เกิดการตื่นตัวในการบริหารจัดการขยะเปียกในครัวเรือน โดยได้ดำเนินการตามครัวเรือนของผู้นำชุมชนแต่ละหมู่บ้าน และขยายผลการบริหารจัดการขยะเปียกสู่ครัวเรือนประชาชน กระทั่งครบทุกครัวเรือนในพื้นที่ตำบลห้วยส้ม กองทุนขยะพารวยตำบลห้วยส้ม เริ่มจัดตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มีหลักการคือให้ครัวเรือนสมัครเป็นสมาชิกกองทุนขยะ คัดแยกขยะที่ขายได้ แล้วนำเงินที่ได้รับจากการขายขยะมาสมทบเข้ากองทุนทุกเดือนเดือนละ สามสิบ บาท และนำเงินกองทุนมาจัดสวัสดิการให้แก่ครัวเรือนที่เป็นสมาชิกได้แก่ หนึ่ง เงินสวัสดิการฌาปนกิจศพจำนวน สามพัน บาท กรณีสมาชิกในครัวเรือนเสียชีวิต สอง เงินสวัสดิการช่วยเหลือกรณีเข้าร่วมงานศพปลอดเหล้าปลอดแอลกอฮอล์จำนวน หนึ่งพัน บาท สาม เงินสวัสดิการช่วยเหลือกรณีคลอดบุตรจำนวน หนึ่งพัน บาท สี่ เงินสวัสดิการกรณีสมาชิกในครัวเรือนนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลจำนวน ห้าร้อย บาท จากการจัดตั้งกองทุนขยะตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ จนถึงปัจจุบัน มีเงินรายรับของกองทุนขยะพารวยจำนวน สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาท มอบเป็นเงินสวัสดิการฌาปนกิจศพจำนวน เจ็ดหมื่นสองพัน บาท มอบเป็นเงินสวัสดิการช่วยเหลือกรณีเข้าร่วมงานศพปลอดเหล้าปลอดแอลกอฮอล์จำนวน แปดพัน บาท มอบเป็นเงินสวัสดิการช่วยเหลือกรณีคลอดบุตรจำนวน สองหมื่นแปดพัน บาท มอบเป็นเงินสวัสดิการกรณีสมาชิกในครัวเรือนนอนรักษาตัวในโรงพยาบาลจำนวน สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ปัจจุบันมีเงินสวัสดิการกองทุนจำนวน หนึ่งแสนห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท จากการดำเนินการดังกล่าว ส่งผลให้เกิดความร่วมมือในการบริหารจัดการขยะในชุมชนระหว่างภาครัฐ เอกชน และประชาชน ประชาชนมีวินัยและมีจิตสำนึกในการดูแลรักษาความสะอาด มีการบริหารจัดการขยะตามหลัก สาม อาร์ มีการคัดแยกขยะ จัดการขยะมูลฝอยทั้งสี่ประเภทอย่างเหมาะสม มีจุดรวบรวมขยะอันตรายตามหมู่บ้านครบทั้ง สิบเอ็ด หมู่บ้าน สภาพแวดล้อมในชุมชนแต่ละหมู่บ้านสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีสวัสดิการของชุมชนที่มาจากการคัดแยกขยะ มีปริมาณขยะลดลงทั้งขยะทั่วไป ขยะที่นำกลับมาใช้ใหม่ ขยะเปียก และขยะอันตราย ทำให้ตำบลห้วยส้มสามารถบริหารจัดการขยะได้อย่างยั่งยืน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้และขยายผลต่อไป